พรหมลิขิตชีวิตรักของคนเกิดวันอังคาร ในรูปจะเป็นเทพพระอังคาร ชีวิตรักของคนเกิดวันอังคารน่าดูทีเดียว เพราะอะไร เพราะว่านิสัยใจคอของคนเกิดวันอังคารนั้น จะเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม เป็นนักเลง นักรัก นักรบในเวลาเดียวกัน หมายความว่าถ้าเขายังโสดอยู่ จะ ยังไม่ค่อยจริงจังกับความรักเท่าไหร่ ก็มีความเจ้าชู้มากรักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะยังไม่โฟกัสในเรื่องของการมีครอบครัว เขาจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินซะก่อน สำหรับตัวเขาเอง ดังนั้นถ้า ใครที่คิดจะรักกับคนวันอังคารนะคะ ต้องดูให้ดี ถ้าเป็นผู้ชายเขาอาจจะเจ้าชู้มากรัก แล้วก็คือเป็นนักเลงนักรักนักรบไปในเวลาเดียวกัน แต่ในขณะเดียวกันคนวันอังคารนะคะ ผู้ชายเองเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ผู้หญิงด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าผู้หญิงวันอังคารเนี่ยค่ะ เขาจะ ไม่ค่อยมีความแบบเจ้าชู้มากนัก แต่ผู้หญิงวันอังคารเนี่ยค่อนข้างดุนะคะ จริงจัง จริงใจ รักใคร รักจริง ทุ่มเท เพราะฉะนั้นดูดีๆ ถ้าพรหมจะลิขิตชีวิตรักกับคนวันอังคารนะคะ ผู้หญิงวันอังคารหรือคนวันอังคารเองอะค่ะ จะไม่ชอบคนโกหก เพราะเขาเป็นคนมีสัจจะ เป็นคนที่มีสติปัญญา คิดเร็ว ทำเร็ว ชอบแสดงออก action มากกว่าที่จะ แสดงออกในเรื่องของคำพูดหรืออ่อนโยนทางด้านจิตใจอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยมีนะคะ เขาจะตรงไปตรงมาเลยค่ะ อันนี้เป็นนิสัยใจคอของคนเกิดวันอังคาร ดังนั้นถ้าใครที่จะรักคนเกิดวันอังคาร หรือแม้คนวันอังคารเองก็ตาม ต้องรู้ว่าชีวิตรักของเรา จะเป็นเช่นไรนะคะ แต่ถ้าคนวันอังคารเนี่ยเขาได้มั่นใจมีความมั่นคง มากพอแล้วแต่งงานแล้วเนี่ย เขาก็จะลดนิสัยความวู่วามบ้าบิ่นลงได้นะคะ มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวสูง โดยเฉพาะคนผู้หญิงเกิดวันอังคารนะคะ ผู้ชายหลายครั้งบางทีก็จะไม่เสมอต้นเสมอปลาย นะคะ ต้องระมัดระวังด้วย ขาดการเอาใจใส่ดูแล ก็ขนาดก่อนแต่งงานก็ยังแบบไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกแล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาหลังแต่งงานไปแล้วอาจจะไม่เสมอต้นเสมอปลาย นะ ก็ต้องใส่ใจกันดีๆ เลือกดีๆนะคะ แล้วก็ดูแลจิตใจตัวเองให้ดีด้วยสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ เพราะว่า การที่เรารักใครแล้วเราไม่เสมอต้นเสมอปลาย ปล่อยให้คนดีๆหลุดมือไปก็น่าเสียดายนะคะ ความผิดหวังมันก็จะตกกับคนที่เกิดวันอังคารเอง ดังนั้นถ้ามีการปรับตัวปรับพฤติกรรมนะคะ รักเดียวใจเดียว มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ลดละนิสัย ใช้คำว่าลดละหรือเลิกนิสัยเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ ลดการเที่ยว การแบบไป สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยลงชีวิตครอบครัวของคนเกิดวันอังคารจะดีมาก เพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไฟแรงเชื่อมั่นแล้วทำอะไรก็จะ สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นถ้ามีจิตสำนึกในครอบครัว ดูแลครอบครัวดีๆ ชีวิตคนเกิดวันอังคาร ชีวิตรักก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เล็กพรหมญาณไพ่พยากรณ์ สวัสดีค่ะ